อืม
อืม จ้ำแจ่วแบบ อืมเปิดตำบักหุ่งพี่น้อง
อืม
อืม
กับบักหุ่งเหิ่มอยู่ต้นแต่มันเหิ่มพอดีพี่น้อง
อุ้ยแซ่บค่ะ อืมตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บแห้ง
อืม
พี่น้องจ๋า ฝีมือหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆทอดปลาวงจ้าแล้วก็แจ่วแมงดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้ำแจ่วเนาะพี่น้องกินข้าวเหนียวตำบักหุ่งมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีแจ่วแมงดานะคะทุกคน นี่ แจ่วแมงดา
สนใจทักเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องแจ่วแมงดา
นี่เป็นแจ่วแมงดาแบบนี้เลยนะคะ หอมๆจ้ะมาจากแซ่บๆด้วยกันพี่น้องกินข้าว ข้าวเที่ยง
ขอบ ขอบคุณน้องส่งเสือมาให้ด้วยครับเด้อเสื้อสวยๆครับ
เออ
ขอบคุณหลายๆครับผม
พี่หนุ่ยใส่แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ถูกใจครับถูกใจ ไอ้มักใส่เสื้อแบบ กีฬาแบบนี้อยู่แล้ว มาครับกินแซ่บกันครับ
อืม
อืม
อันนี้เบียร์กดมานะทุกคนอร่อยอร่อย
อืม
อืม จ้ำแจ่วแบบ อืม
แซ่บ อืม
อืม
ปลาวงก็แจ่วแซ่บ ตำหุ่งก็แซ่บ
เปิดตำบักหุ่งพี่น้อง
อืม
อืม อืม นี่
แซ่บเนาะ
ป๊าด บักหุ่งเหิ่ม
อืม กับบักหุ่งเหิ่มอยู่ต้นแต่มันเหิ่มพอดีพี่น้อง
อุ้ยแซ่บค่ะ อืมตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บแห้ง
อืม
พี่น้องจ๋า ฝีมือหน่อย อืม ครับ
อืม
อืม กรอบ
กรอบ อืม
ปลาแบบไหมคะ
หอม กรอบ
เขาเรียกว่าปลาวงทอดเนาะ
อืม กลับเนาะ
แซ่บกินกับตำบักหุ่งกับกินกับแจ่วเข้ากัน
อืม เข้ากันแท้
อืม กินคู่กับแจ่วแมงดา อือหือ แซ่บ
กรอบแซ่บ
มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกัน พูดตำบักหุ่งเหิ่มเนี่ย
ครับ
แซ่บมักแห้ง
เผ็ดปานกลางเลยพี่น้องเนอะบ่เผ็ดหลาย
ไม่เผ็ดมาก เจ้า
กินกับปลากินกับหยังก็แซ่บเจ้า
อืม
ผักลวกก็แซ่บ
นี่ก็ข้าวเหนียวก็ข้าวเจ้าก็ได้ อากาศมันนี่เอาจ้ะ หันเอา บักหุ่งเหิ่ม บักหุ่งอยู่ต้นเจ้าของ
แซ่บเนาะ
อืม
บอกคำเดียวเลยว่าแซ่บครับ
บักหุ่งเหิ่มออกหวานตั้งหน่อย
อืม
น้อยๆ
ตำบักหุ่งเหิ่ม ผู้ใดไปใส่น้ำตาลเนี่ยวิธีเสียรสชาติเลย ผมบอกเลย
เพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว
อืม ต้องเติมน้ำตาล
กรอบๆเลย
นี่แบบ มีแบบกระเทียมใส่แบบกระเทียมแซ่บ อืม มานี่แมงวันมันมี มาพร้อมกัน
ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
อืมไปมัน ฝนเอาฝนตกเลยเนี่ย เนาะ อากาศ ตำเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้อง
โอ้เผ็ด เผ็ดอีหลีจ้ะ เผ็ดอยู่ อืม ใช่ละ
แจ่วนี่พี่น้องแจ่วแมงดานี่ ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะพี่น้อง เฮ็ดตามธรรมชาติเลย ก็จะบานๆเฮา
ตำแล้วก็ส่งจ้ะ
อืม
ตำเอาเด้อ
ไปกินแจ่วบ้านๆตอนนี้เลย แจ่วแมงดา มึงหัวสีมันเป็นสีแบบพริกแดงเป็นพริกบ้านเลย
เป็นแบบสุกนะคะทุกคน
อืมสุกแล้วครับ ใส่ปลาร้า จะสุกแล้ว อืม เนี่ย
อิ่ม <laughs> ใส่บับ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  บสนฝาสนผล คำบักง่ายพี่น้อง พอกินแบบว่า อยู่แล้วนะเอ้า กูลดความอ้วนนี่วะ จากคำใหญ่ๆกับสิเหลือคำเท่านี้
คือพ่อวะเดีย
คือปอ กินไปละหลายคำนะ
อืม
กินจนอิ่มนะ
อืม
จำน้ำไม่ซื้อกระแซบ
อืม
สุดยอด
อืมครับ
ป๊าด แซ่บแรงจ้ะพี่น้องจ๋า แมงเมียวมันก็สิหลายแหน่จักหน่อย เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้เบียร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์นำหน่อยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะตอนนี้ อ่า มาลงคลิปอยู่หญิงเกรดแซ่บเวอร์เด้อค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเพจเก่ามีปัญหานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็เลยได้มาลงคลิปอยู่เพจนี้
ครับ
ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะผู้ใดสนใจแจ่วแมงดาก็ทักมาเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ